ผมเห็นนักกล้ามหมื่นแคลเขารีวิวอันนี้บ่อยมาก ผมต้องเอามาลองดูว่ามันเป็นยังไง ทุกคนนี่มันคือไซรัปนะ ที่มันให้ความหวานแต่ไม่มีน้ำตาล แล้วอันนี้เป็นรสโค้กกินแล้วมันเป็นโค้กจริงหรือเปล่าทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากลดน้ำหนักนะ แต่ไม่อยากกินน้ำตาลแต่ยังติดหวานอ่ะลองเอาอันนี้ อันเนี้ยเขาบอกว่าชงได้ห้าสิบแก้ว ตกเฉลี่ยกินแก้วนึงอ่ะไม่ถึงสองบาท อ่ะโอเค ประมาณนี้ป่าวะอ่ะลองดูน้อยๆก่อนอ่ะสีอ่ะไม่ได้เข้มมากนะอ่ะโอเคผมลองชิม เฮ้ย
เหมือนไหม
ได้แต่มันเหมือนโค้กทิ้งไปนานๆอ่ะ <laughs> มันต้องใส่เป็นโซดาหนึ่งจะซ่าหนึ่งเป็นโค้กมีโซดาป่ะอันนี้หวานนะทุกคนหวานจนผมกลัวว่าเฮ้ยมันมีน้ำตาลหรือเปล่าแต่มันไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแคลอรี่และที่สำคัญไม่มีคาเฟอีนไม่ดีดนะมันเหมือนแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนโค้กที่ทิ้งไว้อ่ะจนมันไม่ซ่าแล้วอ่ะโค้กนานแต่เอามาใส่น้ำแข็งเดี๋ยวผมลองแบบโซดาแป๊บเอาเอาเอาที่เปิดที่เปิดไอ้นั้นมา อ่ะโอเคอันนี้ก็มีตะกร้านะนี่เปิดนี่ยิงอ่ายิงนะครับ ใส่ลงไปนะปึ๊บอ่ะ อ่ะประมาณนี้ใส่โซดา ปึ๊บลงไป ดูนะ สีมันไม่ได้แค่เหมือนโค้กขนาดนั้นลองชิมครับ เฮ้ยเหมือนน้ำจรวดอ่ะเคยเคยเคยกินน้ำจรวดว่าที่มันฟีดแล้วมีจรวดอยู่ข้างบนอ่ะมันไม่ได้เป๊ะโค้กขนาดนั้นนะ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกสอง
เก้าสิบหกเข้า สิบหกจุดห้าเข้า หนึ่งจุดห้า ได้ความซ่าแต่ผมว่าไม่ได้เหมือนน้ำอัดลมโค้กขนาดนั้นแต่ใกล้เคียงกับสำหรับคนที่
อ่า
ยังติดหวานแต่ไม่อยากเอาน้ำตาลเข้าร่างกายเพราะว่าคีโตลดน้ำหนักหรือใดๆก็ตามอันนี้ทดแทนความหวานได้แก้ขัดได้ดีเลยผมว่าสดชื่นด้วยกินได้นานได้ห้าสิบแก้วนะครับชงแบบพอดีกดที่ตะกร้าเลยทุกคนอันนี้ไม่ถึงร้อยนะโคตรคุ้มไม่ถึงร้อย